ประเดิมกางเกงตัวใหม่นี้งานสบายเนาะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นพาลุย Thailand นะคะ โทรศัพท์เนี่ยจังข้าวหนึ่ง ไหนดีๆเฮ็ดดีๆ
นั่งอย่างนี้เลย กินข้าวแซ่บ ว่าเสียปาก มันก็เย็นดีแล้วสิเนาะ
เย็นป่ะ
สู้พิษทั้งหอน
เขาเจ้าสั่งเฟซมาให้ติ อุ๊ยอุ๊ยข่าวล้น
เขาบ่ได้เฮ็ดได้เจ้าเฮ็ด
อืม ป๊าด พริก เขากิน อืม อื้อหือ
ฉันเข้าเพจแต่เขากินบ่ได้ดอก
ฮ่า กินนมดีกว่าเรา สงสารดิ
ขึ้นเลยนะ
ฮ้อนก็ฮ้อนเผ็ดก็เผ็ดบัดนี้ เดี๋ยวว่า
เผ็ด สันเพชรได้ซื้อบ่ฮ้อนแค่เนี้ยนี่เรื่องเพชรต้องฮ้อน
เอาเป่าแอร์ นี่เรามาดูเด็กทำงานนะคะ
พ่อจะพาไปเกี่ยวข้าวกันนะ
บ่รู้ รู้แต่ว่าจีโบก็ทักมาอยู่นั่นล่ะเจ้าไปส่งข้าวผัวเจ้าไป บ่ส่งดอก เขาสั่งให้กินอยู่ พี่ชายเจ้าบอกว่าย้านมันอดตายอยู่ในสระน้ำว่าซั้นมันบ่อดตายดอก เงินก็มีร้านค้าอยู่หม้องนั้นย่างไปกินข้าวเองโลด
เจ้าของนาเขาใจดีจะตายเว้ย จะกินอะไรถามด้วยนะไม่ได้ซื้อมาเอามากินข้าว
ส่วนนุ่นก็ไปส่งของให้ลูกค้ามานะคะทุกคน ไลฟ์สดเมื่อคืนกับตอนเช้าได้มา7ออเดอร์ เดี๋ยวเรารอยำขนมจีนนะคะ เราสั่งยำขนมจีนเอาไว้เราก็สิไปกินข้าวอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าไอ้วุฒิกินข้าวแล้ว เราก็สิไปไลฟ์สดขายของ อีกคือเก่า <laughs> เย็น กระท่อมก็มีบ่ลงไปกิน <laughs> เก้าอี้ก็เตรียมให้พร้อม
เออ
<laughs> ลมเย็นเนาะเอาสาดมาปูนอนนี่อุ้ยสบาย สาดอยู่โลกเหรอ เดี๋ยวเราสิเอาเก้าอี้ลงไปนั่งไลฟ์สดเล่น
เห็ดบักย่างงาม พังลงหมด
มันพังอยู่บ่
อืม
ดินมันเละไง เขาขุดไปถึงตรงไหนนะ ถึงไหม
ตัวที่พี่ปักเห็นแล้ว
เออเฮีย
ไม้น่ะไอ้นั่นน่ะ
วันนี้เสร็จไหม ทำตรงไหนอีกไหม
ก็ เที่ยงแล้ว บ่ายโมง ประมาณบ่ายสามครบ6 ชั่วโมง แต่ถ้าไม่เสร็จก็คือต่อ
เขาเหมา6 ชั่วโมงงี้บ่
อืม ได้ยินแต่พี่นกว่า แต่ก็บ่แน่ใจเหมือนกันนะ
กินเข้าไป กินมันหลายๆ กินข้าวแล้วก็นอนบัดนี้ อู้งานอีหลีอะ
ฟังเพลงกันนะ
ฟังเพลงกันนะว่าซั้น อย่าเด้อ ในรถมีน้ำกินบ่ ซื้อน้ำมาขวดเดียวเอง
อืม นี่
พักเที่ยงตรงเข้างานบ่ายโมงตรงนะคะ ตอนนี้ 12:41
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่หน้ารถก่อน มาบอกกับกิ๊กเกี่ยวกับ
ถืกนี่ เอาไปถิ่มเลย เอาออกจากรถถิ่มไว้ทุ่งนาแหม ของกินเอาลงไปนำ ซื้อมาให้แล้ว
ล้างซ้อนให้เพิ่นก่อน กุดสาผู้หายอีหลี
เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งอยู่
ไอ้บุตร
เอาลงไปทางเบิดนั่นล่ะ
เขากินแล้วกาแฟเขาบ่กินมาแล้วสองฟองใจสั่น
ใจสั่น
อันนี้มันพอเดียว มันอ้วน บ่กินจุกจิก
บ่กินจุกจิกแต่หยิบไปแบบ โอ้ เต็มมือเว้ย
กินจุกจิกแล้ว
เซากินว่าซั่น แม่นบ่น้อ
บ่ใช่ว่า
อันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะทุกคน เราได้ยำขนมจีนมาแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านนุ่นนะคะ คือลมเย็นสบายมากๆ เลยนะคะทุกคน แบบข้าวมันก็เริ่มออกรวงแล้วนะจ๊ะ น่าจะเป็นข้าว กข นุ่นไม่รู้ว่าเขาเรียกข้าวอะไร ข้าวดอ ข้าวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน บ้านนุ่นเรียกข้าว กข นะคะ ส่วนพี่วุฒิก็ทำงานนะคะ ห่างจากบ้านประมาณโล 2 โลนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวนุ่นพาลุย Thailand ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ